ครับทักทายเพื่อนๆมื้อนี้ก็คือ เป็นวันที่สิบครับ ทุกท่าน เป็นวันที่สิบพฤศจิกาครับ ตรงกับวันศุกร์เด้อพี่น้อง ครับพี่น้องผมได้เฮ็ดกรงตั๊กแตน เลี้ยงตั๊กแตน อ่าอยู่กับดินครับ ก็เลยได้มาอัปเดตให้พี่น้องได้ติดตามผู้มาติดตามครับผู้มาเข้าชม ว่ามันจะเป็นไปได้จั่งใดครับ ห้องก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยครับ ห้องก็ได้เอาลูกตั๊กแตนเข้าไปอันเลี้ยง ให้เขาออกอยู่กับหันเลยครับ ความยาวของกรงครับ ของคอกนี่ สิบเจ็ดเมตรครับพี่น้อง ความกว้างสี่เมตรครับ ความสูงสองเมตร เลี้ยงจะใส่กับดินเลยครับ บ้านในโครงสร้างครับพี่น้อง จะใส่ จะใส่ บ่มีคือบ่มีแปรครับบ่มีคือบ่มีข้อสอง บ่มีสะยั่วแล้วก็บ่มีขาวครับ เป็นหลักซื่อๆครับ เพื่อหยังครับ เพื่อมันสิง่ายครับพี่น้อง เพื่อให้ผู้ที่ อ่าบ่มักยากให้มันเข้าถึงครับ สามารถเฮ็ดได้คือกันนะนะครับ ผมเฮ็ดให้มันเป็นต้นแบบเฮ็ดให้ ผู้เฮ็ดนำหลังเฮ็ดง่ายครับพี่น้อง ตัดไม้มาแล้วก็เอามาฝังซื่อๆครับ เราบ่ต้องไปใส่คือใส่แปรใส่ เฮ็ดแบบยากครับ คันเฮ็ดแบบยากมันเฮ็ดยากครับพี่น้องเฮ็ดแบบนี้มันเฮ็ดยากครับ เป็น วี ไอ พี คือกันแต่ว่ามันสิเฮ็ดยากครับพี่น้องมันหลายขั้นตอน เฮ็ดยากก็เฮ็ดเบิ่งแล้วครับ กับผมก็เลยเฮ็ด ง่าย เพื่อพี่น้องที่เข้าถึงได้เฮ็ดนำได้ครับ <coughs> ผู้บ่มี อ่ามักยาก สิละครับ ก็หลายโลอยู่ครับลูกตั๊กแตนก็ได้ไข่ครับหลายโลอยู่ เลี้ยงใส่กับหญ้าเลยครับพี่น้อง ตัดไม้ยูคามาครับ ตัวนี้สองเมตรกว่านี่ละ เป็นหลักกลางครับเฮาเฮ็ดหลักกลาง หลักข้างมันครับ ฝังหลักลงซื่อๆนี่ครับคือเฮ็ดหลักหัวนี่ครับ แล้วบาดเฮาก็หยิบผ้า ตะข่ายสีฟ้านี่ครับผ้าแยงเขียวนี่ ตามที่จริงคนอื่นผ้าแยงเขียว ก็ยังเอิ้นผิดเด้ครับ บางทีล่ะ ความมักง่ายของมนุษย์มนาเฮานี่ครับ มันเป็นผ้าอ่าตะข่ายสีฟ้าเนาะความจริงเนาะเฮาก็บ่เอิ้นผ้าแยงเขียวเพราะว่า ตัวกันซึ่งๆครับ อ่ะอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึงครับ ไปเว้ายากมันก็ยากคือว่าแล้วเนาะพี่น้อง นี่แหละครับทางในก็ได้ผมสิปล่อยให้หญ้า ให้หญ้าเพิ่นขึ้นครับพี่น้อง บ้านนี้ <coughs> บ้านนี้เอาลูกตั๊กแตนมาให้เขาออกอยู่กับนี่ครับ เฮาก็สิบ่ได้ให้อาหารเขาเลยครับ จนกว่าหญ้าจะเบิดพุ่นล่ะครับเขาก็สิตัวใหญ่พุ่นเด้พี่น้องสิ สิลอกคราบประมาณสองเทื่อพุ่นล่ะครับ ผมก็ได้ไปเกี่ยวข้าวเสยครับผมบ่ได้ให้อาหารเลยแล้วก็บ่ได้เมี้ยนขี้ไปตลอดกาลครับพี่น้อง เฮ็ดวิธีนี้หมายถึงเฮาเฮ็ดแบบ อยู่กับธรรมชาติจริงๆครับ บัดนี้มันมีวิธีการอีกวิธีหนึ่งครับพี่น้อง หมายถึงเฮาเลี้ยงแบบเอ่อเลียนแบบธรรมชาตินะครับ ผมสิได้ตักน้ำสาดยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลงครับพี่น้อง เฮ็ดให้คือฝนตกนี่ครับ เพราะว่า ให้มันมีความชื้นนะครับเพราะว่าตั๊กแตนมันสิออกฤดูฝน ถ้าเป็นฤดู ฤดูแล้งนั่นครับพี่น้อง เขาสิบ่ออกเด้ครับ เพราะว่าเขามันบ่มีฝนมันบ่มีความชุ่มชื้น จั่งซี้เด้อครับ ผมสิตักน้ำในโอ่งสิครับ สาดใส่เลยครับพี่น้อง นี่ครับ ผมสิย่างรอบกรงแล้ว ผมสิสาดจั่งซี้ครับมันสิเป็นละออง บาดนี้ เม็ดน้ำนั่นจะตกไปจับอยู่นำหญ้าครับ หญ้าก็จะได้รับความชุ่มชื้นจากน้ำ บาดนี้ ความชุ่มชื้นก็สิ มันสิบ่แห้งนั่นล่ะพี่น้อง อันนี้มันเป็นวิธีการที่ผมคิดคิดว่ามันเป็นธรรมชาติ เลียนแบบธรรมชาติครับ เพราะว่าตั๊กแตนบ่ได้ย้านน้ำเด้ครับ เขาย้านแต่ติดติดเชื้ออั่นเป็นไข้เป็นอันนั้นตายซื่อๆครับ บาดนี้เขาสิขึ้นมาจับ จับอยู่ใบหญ้านี่ครับพี่น้อง แข็งแรงอยู่เด้ครับทราบผมมันสังเกตเบิ่ง ครับประมาณนี้ล่ะพี่น้อง อันนั้นคือกรง คือกล่องไข่เขาครับ เขาก็สิออกมา ตัวออกก็ออกครับตัวออกก่อนก็ออกมาแล้วก็เต้นลงมาหญ้าครับ ตั้งไว้จั่งซั้นเพื่อหยังเพื่อว่ากันมดครับเราสิเบิ่งมดง่าย เพราะว่ามดเขาจะกินไข่ตั๊กแตนถ้าเอาวางไว้ดินบ่ได้ครับ มดขึ้นเร็วครับถ้าเอาตั้งจั่งซั้นก็ เราสิเห็นมดว่ามันไต่ขึ้นบ่ไต่ครับ ถ้าบ่ไต่ก็บ่เอาซอกขีดถ้าเอาไต่ก็ เราจั่งเอาซอกไปขีดนั่นนะพี่น้อง ประมาณนี้แหละวิธีการก็ได้ ก็เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งหลายๆอย่างครับ มันเป็นวิธีการที่ง่ายครับ บาดนี้ตะข่ายนี่ครับ ตะข่ายสี ฟ้านี่ครับพี่น้อง ความกว้างสี่เมตร ความยาวสิบเจ็ดเมตรนี่ครับ ผมลงทุนหลายปานใดว่าที่ผมซื้อตะข่ายมา สามไม้ครับ ตัวสองเมตรนี่สองไม้ครับ ความยาวสามสิบหลาครับ อ่าตัวนี้นั่น เมตรยี่สิบครับทั้งข้างนี่เมตรยี่สิบ ผมซื้อมาสามก่อครับพี่น้องเป็นเงิน พันกว่าบาทถึงเด้ครับ ประมาณพันสามนี่แหละครับพันสามกว่าๆนี่แหละ ต้นทุนพันสามครับพี่น้อง ไม่อยู่ค่าไปหาขอน้ำมูน้ำพวกเอาบ่ต้องซื้อครับ หาซื้อขนมไปแลกเปลี่ยนเอา ผมลงทุน พันสาม ร้อยกว่าบาทครับพี่น้อง บ่ได้ลงทุนหลายเด้ครับ เลี้ยงตั๊กแตนอยู่นี่ห้วยหลายอยู่เด้อครับ พี่น้องคิดเบิ่งเอาโลด ข้อดีของเขาครับเฮาสิบ่ได้เก็บขี้ไปตลอดกาล บ้านเฮาเลี้ยงตั๊กแตนจักอ่ารุ่นหนึ่ง ผมก็สิเอาบักถั่วบักแตง บักพริกบักหยังเข้าปลูกในนี่ครับเป็นเอ่อผักกลางมุ้งไปเลยครับ ต่อไปครับ นี่คือข้อดีของเขาครับ ผสมผสานพี่น้อง อ่ะพี่น้องประมาณนี้เด้อจังติดตามกันใหม่สวัสดี